นี่คือปลาบายีนางยักษ์หรือที่ใครหลายคนเรียกว่าปลาตาเดียว
ตามอยู่ที่ไหน
วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูปลาตาเดียวทอดขมิ้นกรอบๆกินกันนะครับอันดับแรกนะฮะเรานำปลาตาเดียวตัวไซส์กำลังดีนะฮะมาทำความสะอาดด้วยการขอดเกล็ดออกทั้งซ้ายและขวาทุกคนครับช่วยหาตาปลาให้หน่อยนะฮะว่าอยู่ทางไหนแรงเล่นนะครับอยู่อีกฝั่งนึงนะฮะตาของปลาจะอยู่อีกฝั่งนึงแบบนี้นะครับจากนั้นเนี่ยพอเราขอดเกล็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ผ่าตรงท้องนะครับเอาส่วนที่เราเนี่ยไม่ต้องการออกไปให้หมดเลยนะครับระวังตรงเหงือกให้ดีนะฮะมันคมมากๆผมโดนไปหลายแผลเลยจริงๆนะฮะจากนั้นพอเราผ่าทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยเราบังด้านข้างเนี่ยให้เป็นลายแบบนี้นะฮะจากนั้นทีเด็ดนะครับเราก็เอาขมิ้นผสมเกลือเนี่ยตำเสร็จแล้วเนี่ยคลุกลงไปทาลงไปนะฮะให้มันเข้าไปถึงอนูของเนื้อปลานะฮะทาขมิ้นไปให้ทั่วทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็เตรียมกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไปกะว่าให้มันท่วมตัวปลานะฮะก็รอให้น้ำมันร้อนนะครับจากนั้นเราก็ใส่ปลาตาเดียวลงไปนะฮะเสียงที่ได้ยินเนี่ยบอกเลยว่ากับกลิ่นบรรยากาศริมชายคลองเนี่ยบอกเลยว่ามื้อนี้เนี่ยอร่อยมากๆทอดไปสักพักหนึ่งนะฮะจากนั้นเราก็ยกมาใส่ถาดนะครับทุกคนดูหน้าตาของมันเนื้อของมันเนี่ยจะมี
โอ้โห โอ
texture ที่นุ่มหนังที่กรอบบวกกับขมิ้นและเกลือเนี่ยบอกเลยว่ากลมกล่อมมากๆผมจะลองทานกับน้ำพริกเนื้อปูม้าบังเทศนะครับเนื้อปูม้าล้วนๆแบบนี้เลยนะตักลงไปนะฮะทุกคนดู texture เนื้อปูเนื้อปลาตาเดียวกัดลงไปทุกคนบิสมิลลาห์เกินคำบรรยายนะครับอร่อยมากๆต่อมาผมจะลองกินกับน้ำพริกไข่ปูม้าบังเทศไข่ปูม้าล้วนๆเป็นก้อนๆรสชาติซีฟู้ดอันนี้นะฮะทีเด็ดเหมือนกันนะครับราดลงไปบนเนื้อปลาตาเดียวที่ทอดกรอบๆเนื้อนุ่มๆขาวๆทุกคนอร่อยมากๆใครจะกินคู่กับผักสดผักต้มได้หมดเลยนะครับใครสนใจอยากลองทำเนี่ยสามารถทำตามตามคลิปได้เลยนะฮะหรือถ้าใครอยากลองสั่งน้ำพริกเนื้อปูม้าน้ำพริกไข่ปูม้าเนี่ยสามารถกดสั่งได้เลยนะครับ
้ย ผมจะลองกินกับน้ำพริกเนื้อปูทุกคนดู ของมังทำแบบนี้เลยเน้นๆทุกคน เข้าไป ราดลงไป ตามด้วยผักต้มทุกคน แล้วก็น้ำพริก ไข่ปูม้าเนื้อปูม้าทุกคน